ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส
ประทับคุณค่า ประทับตราหัวม้าลาย
ไวไวปรุงสำเร็จ
ทำให้ดูเลยก็แล้วกันใจใช่ไหมโอเคนะ โดยมากแล้วปลาทอดซอสสามรสเนี่ย คนไทยเราเนี่ยนึกว่ามันจะยากใช่ไหมต้องใช้ปลาทั้งตัวแล้วก็เอามาหมักแล้วก็ทอดผมก็เลยบอกว่าไม่ ใช้เอาปลากระพงเนี่ยนะครับมาแล่แล้วทำเป็นชิ้นๆแต่ว่าสิ่งแรกเนี่ยก็ต้องหมักมันซะก่อน ก่อนที่จะทอดนะครับท่านผู้ชมก็เอาปลาเนี่ยทั้งหมดเลยมาอ่ะ นะ แล้วนี่คือ รากผักชีกระเทียมพริกไทย3 เกลอซึ่งมันจำเป็นอย่างยิ่งแล้วหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็เอาน้ำปลาเนี่ยใส่เข้าไปในนี้นิดนึงไม่ต้องเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำปลามันจะอยู่ในซอสแล้วท่านผู้ชมก็เคล้า แล้วหมักไว้ก่อน นะมีพริกขี้หนูมีพริกชี้ฟ้าแดง นะครับ แล้วก็มีกระเทียมนะครับใส่เข้าไปในนี้ สิ่งที่ท่านผู้ชมควรจะใส่สักนิดหนึ่งก็คือเกลือครับ เอาเกลือใส่เข้าไปในนี้ทำให้มันฝืดไง ที่ต้องตำเนี่ยผมอยากได้น้ำมันหอมระเหยให้มันออกมามันได้หอม ถ้าไม่ตำแล้วเอาไปปั่นเฉยๆมันจะไม่หอมนะนี่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยหมักแล้วเรียบร้อยแล้ว หอมด้วยหอม แล้วก็ท่านผู้ชมเอาอันนี้ ไปนาบ แล้วก็ค่อยๆทอดไป ใจเย็นๆนะท่านผู้ชม เนี่ย สีสวย ขอโทษนะต้องบอกว่าปลาเนี่ยสุกเร็วนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้อง อย่าให้มัน สุกเกินไป กลับนะครับให้สวย ผมอยากได้ข้างล่างสีสวยๆ โอเค ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย เอาแล้วนะ ตักออกปิดไฟก่อนครับอ่ะท่านผู้ชม ใช้กระทะเดียวกันแต่ไม่ใช่น้ำมันอันเดียวกันนะท่านผู้ชมต้องเทน้ำมันออกให้หมดเลย เวลาผัดก็ใช้น้ำมันแค่น้ำมันพืชเฉยๆนะครับอ่ะ ใช้กระทะเดิมแต่ตอนนี้เราก็เอาเป็น น้ำมันรำข้าวก็ได้หรือน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้ เอามาใส่ในกระทะ มันจะขอทัพพี ได้ เริ่มร้อนมากไปแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนก็จะจามใช่ไหม โอเคผมหรี่ไฟให้ก็ได้ นี่ผมนั่นไว้นะ จามยัง <coughs> ถ้าไปปากใต้ก็บอกอย่าจำนะ ผมก็บอกจำได้ ได้อย่างนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชม ทำไงรู้ไหม ท่านผู้ชมต้องเอาน้ำตาลปี๊บใส่เข้าไป ใส่น้ำส้มมะขามเปียกนิดนึง นะ ใส่น้ำ นะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาครับ มันจะต้องเปรี้ยวเค็มหวานนะครับ โอเคก็ไอ้คำว่าสามรสมาจากเปรี้ยวเค็มหวาน เห็นไหมเนี่ยท่านผู้ชมมันเริ่มข้นละ ตอนนี้นะ แล้วท่านผู้ชม ตัก ซอสที่ราด ไม่ต้องราดให้หมดนะ หมดก็ได้นะถ้าอยาก มันค่อนข้างจะเผ็ดหน่อย นะครับ แต่งหน้าด้วยนี่ท่านผู้ชมสีน่ากินมากเลย ใบมะกรูดหั่นฝอย แล้วก็พริกแดงซอย เห็นไหม ฮ่า นี่ไงปลาสามรส สีน่ากินเป็นบ้าเลย นี่คือแป้งสาลีนะครับ สีฟ้าอเนกประสงค์โอเค